จุ่มนี้ดอกใหญ่อยู่ครับ ปลานี่เขาก็เคยได้ปลาขนาก็เคยได้ปลาขนาก็ดอกใหญ่ครับ
ขนาดดอกใหญ่หมูใหญ่
ปีนี้ก็ท่านใดอยู่ปลาขนา อือ
เพิ่นบ่ทันออกหมด
ขาอ้วน
ดินบ่คือดินป่าบ้านเฮาเนาะ แข็ง
หากใหม่เพิ่นหลาย สองดอกคู่กันเห็นดอกเดียวงัดขึ้นมาได้สอง ดอกหนึ่งเพิ่นว่าท่านโพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในสุดกันฝน
มื้อนี้มากับสายฝนเนาะ ปลาเก่าปลาเดิมแหละพี่น้องปลาจะลัด
ตกตั้งแต่อยู่เฮือนพุ่นแหละแห่งออกมาพี่น้อง <laughs> มาหอดป่าบ่ทันเช้าดีมาหอด
มากับสายฝนเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาหอดปลาเพิ่นเศร้าตก
เพิ่น เพิ่นหยุดให้เขาป่า
เลยเด็บยางเลาะหาเนาะว่าสิมานเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ
ไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้สิมานส่ำใด
ไปจ้า
เป็นยางป่ากับตาเพ็งขยะอัด เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ช่องตาเพ็งสายเลาะเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจตาเพ็งกระยาด ลุ้นกันครับมื้อนี้สิมานส่ำใด เต็มตาพุ่นตาบอ ไปเลาะกันเลยครับ วัดหน่อยครับ ข้าวหอม
ข้าว หวาน มาเฮ็ดพึ่งเขาแล้วพี่น้อง
ข้าวหอมข้าวน้อย มาพอแล้วหมูนี่เป็นยี่สิบครับ
ช็อกโกแลตเนาะ
เริ่มบานแล้วมันนี่
บ้านแสบๆแล้ว
แล้วก็พอเป็นหมูใหญ่ หมูนี่เฮ็ดถือฝนเนาะครับ
แม่น
มาโดยสายฝน
กับสายฝนนะ
ใจบ่มักมาบ่ได้เด้อครับนี่ตกตั้งแต่ตีสามตีสองตีสามฝนฝน
แม่นจ้ะ
สัตว์จนแจ้งบ่ทันเศร้าอยู่ ตรงนี้สี่โอ้หมูนี้ ใส่บาน บานแต่ยังสวยงามเด้อครับนี่ ตรงนี้สี่ หยาดยื่นฝ่ามือหนึ่งทั้งคนครับ ใครแน่ครับมาหอดปลาเพิ่นเศร้าพอให้ได้เลาะปลา
งามแต่งามก็ถึง
นี่บานจะ
เอายังได้ครับ
เหลือผู้เฒ่าเฒ่าบ้าน
ไม่ใช่ครับ
บานซื่อๆ
หาดอกครับพี่น้องนี่เลย
ของ ของกินกับแวง
ไม่แย่งสิแล้วครับผมหมัก
ขนาดที่ฝนยังดอกงามอยู่ นี่หน่อยนี่มันตุ่มเพิ่นบ่
โอ้ย
อ่าแล้ว
แม่นจะไปบ่ได้ครับ
แม่นแต่เอาบ่ได้
หกเจ็ด เจ็ดดอกครับ
เจอไซส์บานๆ
ตั้งไว้ที่นี่ นี่คือเหลือแล้วครับตรงนี้คือเป็น ฝุ่นดอกนึง
ดอกนี้แดง
เจ็ดดอกครับพี่น้อง
ดอกไหนได้แล้วก็เอา
ดูดอกนะ
ไม่ต้องได้คิด
ดอกไหนไม่ได้แล้วก็ไว้ทำเชื้อ
โอ้เป็นเสือ
มองนี้
อืม อืม
มองที่สาม ใส่สวยๆครับ สองดอกสุดท้ายครับ
ให้ดอกหนึ่ง
หมูแหลกแหงมัน หมูแหลกแหงมันครับ ไปแกงหน่อยนึงเหรอ ย่างปลาไปน้ำกันครับ มันเต็มตาพุ่นตาบ่มือนี่ ตัวนี้สองครับ เก็บสามสี่วันแล้ววันนี้ก็จะใส่บานๆหมูนี้สามครับ ดอกที่สาม อ้าวดอกที่สามเป็นข้าวหอม ตุ่มที่ห้าครับ ไหลลงมาทางผีครับเป็นสิบ
ดอกน้อยก็มีเด้พี่น้องแต่ว่าฟอถือฝน
เพิ่นใหญ่บ่ได้ถือฝนฟอก่อน
อืม อืม
นี่คือดอกใหญ่ๆงามๆครับ
โอ้ได้บ่ล่ะตาเพ่งแต่ขาแข็งแข็งเด้
ดอกน้ำว่าวพี่
ไว้เป็นเสือซะเนาะ อืม
ข้างหลัง ข้างพี่หาหกดอกครับ
ตัวนี้ก็ยังแข็งเต็กเลยเดี๋ยวดอกน้อยก็
นี่ดอกของกินข้าวพันลมไปหากัน
อืมอืม
มันบานใหญ่ๆนั่นละ
พอเมื่อวานนี่เนาะอืมเห็นคักเนาะ
เมื่อวานกำลังงามเลย
อืม
น่าถือผลดอกเพิ่นยังแข็งงามอยู่ครับ
อืมแข็งงามอยู่ค่ะ
เก็บมาเลยดอกนั้น เห็ดอะไร
ข้าว
พึ่งข้าวเหรอ นี่ผมขอละเมา ช็อกโกแลต น้ำเขียวมาแล้วครับ แดงครับ ดอกหนึ่ง พึ่งคำแดงสองดอกมันตัวนี่ มาจะดอกหนึ่ง ใบสามครับนี่ เขาดงดอกสวยๆเลยครับ อาเห็ดโดนฝนสวยงามมาก เขาดงครับ
ดงกำลังงามงามงามพี่น้อง สุดยอดเลย
คำแดงครับ
ขาแดงเนาะ
โอ้ยขาอ้วน
ดู ขาตุปุ
ออกข้อหาข้อหอย ข้ามแดงหรือข้ามเหลืองเนาะครับเนี่ย เหลืองนี่หุยเลย เพิ่งข้ามแดงครับ แต่เป็นสีเหลือง เขาดงเขาดง แดงคามครับ
พอดอกเดียวเนาะ
กระดงครับ
โอ้บ่มีหมูเนาะ หาหมูเบิ่ง
ตุ่มหนึ่งครับข้าวหอมข้าวดง
เอาไปสี่ดอกห้าดอกเนาะ
ตุ่มสวยๆอยู่ยังมีสวยอยู่หลายมือแล้ว
โอ้
ตรงนี้สองดอกบาน
โอ้ต้มเชื่อ
ดอกหนึ่งบ่ได้ครับ
เอาแล้ว
ตรงนี้ครับตุ่มกำลังงามๆครับ กำลังแข็งๆสุดดอกเลย
เห็นแค่ดอก ห้า
ห้าตุ่ม
เฮ็ด
ดอกง่ายๆครับ
ดอกงามค่ะ สวย สวย มาเร็ว เจอแล้ว
มาเก็บเห็ดมาชมวิวน้ำพี่น้อง คำแดงอีกดอกครับ ออกว่ามีหมูมีพวกเลย นี่อยู่ครับสองดอกแต่ว่าแต่ว่ามีหมู ขาบันตุ๊กตาเลย นะครับ อ้วนๆมันขาตุ๊กตาเลยตุ๊กตาล้มลุก เบื้องการทำงานของฝูงปวกครับ อืม เป็นหมื่นๆล้านๆโตแล้วครับ ขยาย อุ้ย ดำปื้อ พญาหน่อยพญาใหญ่ การทำงานของเขา ดอกบานเพิ่นมาพิสูจน์ดูสิได้ไม่ได้
คามแดง ได้อยู่จ้ะ
ตัวนี้ไม่ต้องเอาปวก แดงข้ามข้ามแดงครับ ดูสวยๆแดงที่ครึ่งเลย สีสวยสดมาก นี่มองละดอกครับ ดอกขาวตุ่มนึงครับ โดนฝนแต่ยังแข็งอยู่ครับ
มันแข็งอยู่ค่ะ
แต่เป็นที่เปื้อนแน่
ใช้ได้ เปลืองแปลงปัด
ดูนี่ดอกครับ
ปึ๊บ อ่ะพี่น้อง สามดอก
ตรองสวยงามอยู่ครับ เพิ่งไฟครับ ปกติเพิ่นออกเป็นหมูเด้เห็ดอันนี้
อืมออกเป็นหมูได้เห็นดอกเดียว
ทองเหลืองหุยเลย ผึ่งขาลายดอกนี่ขายาวค่ะครับ พุ่นดอกหนึงใต้ท้องพุ่นใต้ขอน เห็นบ่
อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวหยิบเอง นี่ผึ่งขาลายครับ ขาลายครับเจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าสองดอกครับมึงนี่ อุ้ยพุ่นเห็นตูมันอยู่พุ่นสองสาม
โอ้
นี่ทั้งพี่สองครับ ตูเพิ่นตัวนี้นุ่นๆแม่นเลยเลยนี่ นั่นแม่นแม่น
จุ่ม
เออนั่นละเห็นตุ่มแล้วนี่ ตุ่มเพิ่นครับ หืมบ่แม่น
โอ้เห็ดละงาก
ขาวอ้วนๆยาวๆเลยครับ
เมียนจ้ะ นี่ได้รุ่นนี้เนาะ
พี่ดอกหนึง
ตอนหาเกือบใส่ก็พอแต่ขาเนา โอ้นี่บ่เนาเด้อครับ มันงาม
สวยๆอยู่
เห็นหมูนี่ขาเหงาเนาะ
แม่นหลายดอก
ดอกกำลังสวยงามเลยครับเพิงเทียนขาเดียวสองดอกครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ขาเดียวสองดอก
นี่สองครับ ผึ้งเทียน ไงของกินขาเพิ่นล่มปองเลยครับ เขาดงเขาดง แดงครับ จุ่มนี้บานแล้วครับ
เป็นป่านะครับ
เจ้ามันข่อยกับมันคือกันแหละพี่ดง
ครับต้นไม้ อ่าไม่เอา
ขามแดง
ข้ามครับ นี่คือของพ่อ ช็อกโกแลตครับ
ทั้งบานทั้งถือฝน
แต่แข็งนะคะ
ยังยังได้ยังได้
พอมือว่านของพอดีงามมับ
นี่สองครับ จุ่มนี้ได้บ่ โอ้ย จุ่มนี้ไปทางเพิ่น ไปทางเพิ่น
สีทั้งพื้นมด
หมุนกำลังตูมครับ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ตัวนี้ นี่บานจะเทินออกไงเลยครับ นี่มาหมานเห็ดปวก ไฟแล้วครับ
เฮ็ดปวกไฟพี่น้อง
ดอกบัวใหญ่เลยครับแต่กำลังงามรุ่นหัวสุน
สุนเลย
รุ่นหัวกระสุนครับ พี่ พอแกงอยู่เด้อครับนี่พี่ อุ่น สวยๆหมานแล้วครับ อ่ะรุ่นเบิ่งเห็ด เขามันสีงามคือเห็ดแถวบ้านเฮาบ่ ขาสียาวบ่ครับ เห็ดเขาปลาจลัดเด้อครับบอกไฟ
มันจะหักใหม่เนาะ
หมู่แรกของปี
ในป่านี้เนาะ
แม่น ขาอ้วนดูครับอู้ย
อุ้ย
อุ้ยขาบ่สุดเลยอาด
ขาสุดขาบ่สุด
ขายาวขายาวเติบอยู่
ขาอยู่
ขาอ้วนนำ หักใหม่มันฟังแต่เสียงหักใหม่พี่น้อง อืม สีครับหมองนี้สี จุ่มหนึ่งสามจุ่มหนึ่งสี่ สองดอกนี่เพิ่นขึ้นก่อน อืม ถือห่างไปครับเพิ่นก็งอลงโคงปัญหาไล่ขึ้นจนได้ครับ ทางไหนก่อนทางผีหรือทางหุ่น
ทางพี่
สวยงาม
เดี๋ยว
ยังอีกอยู่บ่โอ้หัวน้อยหัวน้อย
กำลังโผล่ท่านวิดดิน
กำลังโผล่ โอ้ไม่ทันหมด โอ้ยขาขาวเป็นตะแกรงหวานคักเลยครับ จุ่มนี้ดอกใหญ่อยู่ครับ ปลานี่เขาก็เคยได้ปลาขนาก็เคยได้ปลาขนากับดอกใหญ่ครับ
ขนาดดอกใหญ่หมูใหญ่
ปีนี้ก็ท่านใดอยู่ปลาขนา มาประเดิมปลาจลัดก่อนปวกไฟ อือ
เพิ่นบ่ทันออกหมด
ขาอ้วน
ดินบ่คือดินป่าบ้านเฮาเนาะ แข็ง
หากใหม่เพิ่นหลาย สองดอกคู่กันเห็นดอกเดียวงัดขึ้นมาได้สอง ดอกหนึ่งเพิ่นว่าท่านโพครับ สามดอกสุดท้ายครับ
อืม
อืมอืม
อืม หาลายก่อน
สวยมากสวยมากขาอ้วนๆ ดอกนึงครับ บ่คิดบ่ฝันว่าจะหมานปวกไฟ สวยงามครับ นี่พอแกงอยู่ครับนี่ ใส่บกบวกเข้าไปสามหน่วย <laughs> อุ้ยสวยๆเลยรุ่นหัวกระสุน ได้ถึงยี่สิบอยู่ครับ สวยงามมาก
กำลังกินหวานเลยพี่น้อง
ผลเขามึงมีบานมดครับ เป็นยังไงอยู่ ของก็ของปลาก็กินน้ำแน่ เมื่อวานกำลังงามเลยเมื่อคืนฝนก็ตก แห้งน้ำครับตกโดนน้ำ นี่เอาดอกนอนอยู่นี่ ยังมีคน
เสียงเสียงคนเอิ่นกัน
ยังมีคนเดินกันอยู่ในป่าอยู่ตัวนี้ ช็อกโกแลตครับ ดอกบานเพิ่น กลางดงเขาจะลัด ทำเลเลี้ยงสัตว์ ขอสมัยโบราณ สรุปผลงานมื้อนี้ครับ มาท่ามกลางสายฝนอู้ว่าแต่สิบ่หมาน
ประมาณคือเก่า
หมานเกินคาด เห็นว่าครับนี่เกินคาดนี่ รายการถอดหัวกระสุนเลยมื้อนี้ มามื้อนี้บ่มี คนในป่าเด้อครับ มาบ่มีรถพอคัน มีแต่หมู่อ้ายสี่คนนะมื้อนี้ครับ <laughs> อ้ายมาสี่คนนะครับมื้อนี้ โอ้ถือว่าหมาน พอดี ฝนเพิ่นก็เป็นใจครับพอแต่มาเข้าป่าฝนเพิ่นก็หยุด ให้เลยย่างป่าครับ เข้าไปกับหมานเลย มาสิออกมาก็มาได้งัดทั้งงัดดีครับนี่
ไฟไหม้ป่านี่น้อย ฝนมันตกก่อน
ย่างเขาต่ำพ่นหมานพอดี ก็พี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ลุ้นลุ้นกันไหมว่าจะเข้าไปป่าใด ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งก็หยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมานถือว่าหมานเกินคาดเลยครับนี่
กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
ฝนตกว่าสิเข้าป่าแน่บ่เข้าป่าแน่ ยังใจอยู่ห้าสิบห้าสิบ สิถอยหรือสิสู้
สู้
<laughs> เออพี่ใหญ่แล้วมาแล้วสิถอยเฮ็ดหยังแล้วเพิ่นพี่ใหญ่ <laughs> แล่นหุ่น
สองรอบสามรอบ
ครับมื้อนี้อ้ายก็มาสี่คน <laughs> มากับพ่อพาม <laughs> มากับไอ้จานเพิ่น <laughs>
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาเพ่งกับยายอ่านเนี่ยเด้อจ้า ฝาก จานโดงพาเลาะน้ำเน่ค่ะ กดติดตามเพิ่นน้ำเน่เนาะเบิ่งตาเพ่งแล้วก็เบิ่งจานโดงน้ำเด้อพี่น้อง
ครับ ครับฝากส่องหน่อยๆส่องส่องไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจ เป็น หยังก็ล่ะเพิ่นว่าหยังก็ล่ะ เป็นหวานในสวนแม่เป็นคายหยังก็ล่ะเว้าก็บ่เปลี่ยนโอ้ย
ในสวน
เออ
ตาตาเพ่งบอกว่าเป็น
<laughs> เออบัดบัดบัดมันสิบ่บัดบัดมันสิบ่ไปกับของเครือไปแล้วเนาะ <laughs> พอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อู้ดอกดิ
ดอกบักใหญ่เบ่เลยเลย
ดอกบางไงว่าแต่เฮ็ดเผิงเขา
โอ้โอ้ จะได้ดอกมันขุ่มเลยเนาะดอกใหญ่